ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
มาตรากลม ให้นักเรียนสังเกตคำต่อไปนี้นะครับ ชาม ซ่อม
พยัญชนะต้น ชอช้าง สระอา ตัวสะกด มอม้า ไม่มีวรรณยุกต์ สะกดว่า ชอ อามอ อ่านว่า ชาม พยัญชนะต้น สอเสือ สระอ ตัวสะกด มอม้า วรรณยุกต์ ไม้โท สะกดว่า สอ อ มอ สอม ไม้โท อ่านว่า ซ่อม คำว่า ชาม ซ่อม มีส่วนที่เหมือนกัน คือ มีมอม้า เป็นตัวสะกด นะครับ
มาดูความรู้มาตรากลมกันนะครับ มาตรากลมหรือแม่กลม คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่น ลม แก้ม ครีมนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำในมาตรากลม คำ ขม สะกดว่า ขอ โอ มอ อ่านว่า ขม ดื่ม สะกดว่า ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก อ่านว่า ดื่ม หนาม สะกดว่า หอ นอ อา มอ อ่านว่า หนาม กล่อม สะกดว่า กลอ อ มอ กล่อม ไม้เอก อ่านว่า กล่อมนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ
ผอม จาม ถาม อิ่ม ส้ม แถม เกม หลุม ขนม สนาม ยิ้มแย้ม ดื่มนม จุ๋มจิ๋ม ซ่อมแซม กลมกล่อม มอมแมม รวมกลุ่ม ต้วมเตี้ยม โครมคราม สามเหลี่ยม ยอมทำตาม ถามความรู้ ผู้เยี่ยมชม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
หลังจากที่เด็กๆนะคะ อ่านคำในมาตรากลมไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหกต่อกันเลย ไปดูกันเลยค่ะ ข้อสี่ ให้นักเรียนเติมคำในมาตรากลม ให้ตรงกับภาพแล้วฝึกอ่าน ไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ มะขาม มออะมะ ขออามอขาม มะขาม ภาพต่อไปค่ะ กระดุม กรออะกระ ดออุมอดุม กระดุม ภาพต่อไปค่ะ พัดลม พออะดอพัด ลอโอมอลม พัดลม ใช้ลอลิงนะคะ ลมใช้ลอลิง ไม่ให้ใช้ลอเรือนะคะ ต่อไปภาพข้างล่างค่ะ เป็นภาพผลไม้ ชมพู่ ชอโอมอชม พออูภู ภูไม่เอกผู้ ชมพู่ ภาพต่อไปค่ะ ข้าวหลาม ขออาวอขาว ขาวไม่โทข้าว หอลออามอหลาม ข้าวหลาม คำว่าหลาม หอรอ ใช้ลอลิงนะคะ หอลออามอหลาม ข้าวหลาม ต่อไปดูข้อห้ากันเลยค่ะ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงาม เราไปอ่านกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปคัด หออมอหอม หอมไม่โทห้อม ลออมอลอม ลอมไม่โทล้อม ห้อมล้อม ดออมอดอม ดอโอมอดม ดอมดม หออามอหาม หามไม่โทห้าม ปอรออามอปราม ห้ามปราม หอนออามอหนาม หอลอแอมอแหลม หนาม แหลม อ่านต่ออีกครั้งนะคะ ห้อมล้อม ดอมดม ห้ามปราม หนามแหลม ต่อไปค่ะ ข้อหกค่ะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากลม คำในมาตรากลมมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ มอม้านะคะ ให้เด็กๆเขียนมอม้าลงในวงกลมเลย แล้วก็อย่าลืมยกตัวอย่างคำมาให้คุณครูด้วยสองคำที่เขียนด้วยมาตราแม่กลม มอม้าเป็นตัวสะกด ให้เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ไปเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ แล้วก็ไปส่งในอัลบั้มที่คุณครูประจำชั้นจัดเตรียมไว้ให้นะคะ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ